ตัวซะหน่อย
อ่ะว่าไป
เราเนี่ยชื่อไอดิน
ส่วนเราชื่อเด่นเราสองคนน่ะ
เป็นแฟนกันเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
บ้าไปแล้ว
เอาซะเคิมเลย
เอาซะเคิร์ฟเลยนะ
ไม่ได้แล้วพูดไปไม่ได้เดี๋ยวโดนตบ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อ่ะ
เราสองคนเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า
อืม
น้อยวาสนา
น้อยมาก
วาสนาไม่ค่อยเป็นใจ
แต่หน้าตาดี
อันนี้ก็พูดไม่ได้ เออ ก็เรามีชีวิตอยู่วันเนี้ยก็เพราะหลวงตา
โอ้โหถ้ามี
ให้ข้าวให้น้ำให้ชีวิตให้ข้าวกับน้ำ
แต่กลับแล้ว
ไม่ให้ เออก็อยู่มาทุกวันก็กินแต่ข้าว
ไม่หรอกหลวงตาเองก็บิณฑบาตไม่ค่อยได้ช่วงนี้
อ๋อ เออนะแต่เราก็ไม่กลัวหรอก
อืม
วาสนามันจะน้อยยังไงเราก็ไม่กลัวเราตั้งใจเรียนพากเพียรเป็นคนดีแล้ววันหนึ่งฟ้าก็เห็นใจ เนี่ยได้ทุนไปเรียนต่อในสำนักศิลปะวิชาทับแก้วในเมืองหลวง
มันมันดีแล้วมันดี
มันดีนะสิ ฮะ เราก็ลาไปแล้วหลวงตาเนี่ยเหลือคนหนึ่งที่ยังไม่ลา
ใครล่ะ
แม่แสงเดือน
เฮ้ย
เราหลงรักเขา
แกนี่มันไม่ธรรมดาเนี่ย
เป็นลูกแม่แสงทอง
เหมือนกันยังกับแกะ
สุดๆแต่เราเนี่ยยังไม่เคยบอกรักเขาเลยเพราะอะไร แม่เขาเนี่ยเกลียดคนจนอย่างกับขี้กับไส้แต่ไม่เป็นไร วันเนี้ยยังไงก็จะบอกรักให้ได้
อืม
จะได้มีกำลังใจไปร่ำเรียนนะ
ข้าเองก็ไปหลงรักลูกสาวคนรองของเขาสองคนเหมือนกัน
มันร้ายเว้ย
โอ้ชื่อแม่แสงโสมกับแม่แสงเทียน
สองคนเลยหรือ
โอ้โห สองคนนี้เด็ดจริง
บ้านนี้มีแต่แสงทั้งนั้นเลย
แสงสองล่านั่นแหละโอ้โหสุดยอดเลยนี่ข้าก็อยากจะไปร่ำลาเหมือนกันจะไปเรียนกับแกเนี่ยแหละ
เออ เออนะสิ อ่ะว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าไป นั่งกันเป็นแถวแถวกินข้าวกันมาแล้วหรือยังอย่ามัวแต่ฟังพระเอกเขาร้องเดี๋ยวนวลน้องจะนั่งเป็นลม
เอา โอ้โหตลอดสักหน่อยเอาหมดเลยนะ
ฉากต่อไป พบกับ ดาวยั่วหน้าหนอนจิราพรบุญจันทร์ รับบทเป็นคุณแม่แสงทองประกบคู่มากับดาวยั่วไซส์ S พรคเนศศรีดาพร โอ้โหไซส์ S ใครเขียนโพยให้ผมวะเนี่ยไซส์ S
เดี๋ยวนั่งรอสักห้านาทีแล้วก็ร้องเนาะ เผื่อจะมีรางวัลอ้า เดี๋ยวนะคะเห็นสีม่วงๆแปลกตา แปลกตานะคะ
ไม่น่ารีบเข้าเตียงเลยดูสิ เอานั่งแล้วลุกลำบากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
น้องพรคเนศของเรานี่ใช้สายสลิงรัดชุดมาเลยนะฮะ โปรดสังเกตหันหลังให้เขาดูหน่อยนะ
หนูว่าหนูรวมตัวกับแม่หนูนี่แหละค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเข้าไปเอียงเลย
เข้าเรื่อง ตามเรื่องกำหนดต้องรับบทคนแก่ วันนี้เป็นแม่ชื่อแสงทอง ขอครูช่วยคำเป็นผู้นำน้องๆถ้าหากบกพร่องขออภัย ได้โปรดละเว้นถ้าเห็นว่าพลาดเราความสามารถสมัครเล่น วันนี้สวยสงบยอมสยบให้น้องเด่น พี่ยอมละเว้นให้ได้ ถ้ามีหนุ่มหล่อมาติดต่อขออยู่
จะมีไหมเนี่ย
พี่ขอแซงคิว ก่อนใคร
ขอแซงคิวนึกว่าคิวกว่า
ขอแซงก่อนนะ อุ้ยเสียงดีขอบคุณค่ะร้องอีกเพลงไหมคะ
หนูยังไม่ได้ร้องเลยอะทำไมหนูได้แล้วอะ เสียงดีเสียงดีทำสวยด้วย
เขาเขา กดดันเธอแล้วนะ
กดดันใช่ไหมถ้าหนูร้องไม่ดีอย่าเอาคืนหนูนะ ซุ้มเสียงก็นะไม่บอกกันอีกแสงโสมลูกสาวคนเล็ก นี่แหละนางเอกแล้วหุ่น
เล็ก
smart หนูสวยแซ่บซีดว่าจีดจาด วันนี้ขอวาดลวดลาย ว่าแสนดีใจเหลือเกิน พี่สาวเขาเชิญมาเล่น ถ้าร้องไม่ดีลำไม่เด่น ได้โปรดละเว้นโทษให้ หอการค้าน้องคงไม่กลับแล้ว
ทำไม
หลงรักหนุ่มทับแก้
อ๋อ
วหมดใจ
อ๋ออยู่นี่เลยนะคะเดี๋ยวอยู่นี่เลือกเอาเลยนะคนไหนเนี่ย
อะ
แต่ก็อาจจะเจอแบบเดียวกับเธอนี่แหละนะ
จริงเหรอ ว้ายคุณแม่เฮ้ย
อะไร
หนูจะเอาคนรู้หล่อคุณแม่
สงบเสงี่ยมเจียมตัวหน่อยลูก
ฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้หนูดีใจนะคุณแม่
ดีใจว่าอะไรคะลูก
ดีใจว่าเจอผู้ชายแต่คนดูข้างหน้าสะดุ้งมันเจออะไรไม่รู้สะดุ้งอย่างเงี้ย
ทำไมจ๊ะ เจอหนูหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่แล้วคุณแม่
ก็เราสองคนนี้นะคะเป็นแม่ลูกกันใช่ไหมอ่าดิฉันนี่นะคะมีชื่อว่าคุณนายแสงทองค่ะแล้วคุณลูกล่ะคะ
ใช่ค่ะ ชื่อแสงโสมค่ะ
เป็นลูกสาวคนเล็กค่ะโอ้ย
คนเล็กสุดของบ้าน
ตอนท้องเนี่ยเมาทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ
เอาแม่ไหนแม่บอกหนูว่าตอนท้องหนูที่ตั้งชื่อว่าแสงโสมเพราะว่า
ทำไม
แม่ไปขโมยเหล้าพ่อขายเหล้าอยู่ค่ะพ่อจับได้เลยโดนเลย
บ้า
ออกมาเป็นหนูเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นชื่อแสงคุณแม่แสงทองนะคะมีลูกสาวทั้งหมดกี่คนนะนับก่อนแสงกี่คนนะ
สี่ค่ะคุณแม่สี่คน
สี่คนสี่คนมีกี่คนมีแสงเดือนแสงดาวแสง
ค่ะ จ้า สะเทียนอ่าแสงเทียน
ส เทียนแสงดับ
แสงไม่ยังไม่ดับสิแสงโสม
อะอ๋อยังไม่ดับเหรอ แสงโสม
หนูมาจากเกาหลีค่ะตอนนั้นแม่ไปเที่ยวเกาหลีชื่อว่าแสงโสม
อุ้ย ลูกสาวเยอะแยะค่ะหัวบันไดบ้านไม่ไม่รู้จักแห้งเลย
แม่นอนคุณแม่วันหนูก็เห็นทำไมไม่แห้งไหมผู้ชายคนนึงเดินมาคุณแม่
ทำไม อืม
มันมาถึงหน้าหัวกระไดบ้านแล้วคุณแม่มันทำไงไหม
แล้วไงทำไง
ทุย
เฮ้ย
แม่
บ้า
มันร้อนหัวกระไดบ้านเรานะแม่
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋ออารมณ์เสียก็ว่าตาย
มันถุยทำไมล่ะมันถุยทำไม
ฮะ มันบอกว่าบ้านนี้แม่ดุเงี้ย
ดีมันไม่บอกหมาดุ
หนูไม่ได้พูดนะ
แน่เดี๋ยวแล้วลูกลูกฉันไปไหนกันหมดมีตั้งสี่ห้าคนไปเรียกออกมาสิพี่สาวอยู่ไหนหมด
พี่สาวคนที่สามคุณแม่
ทำไมทำอะไรอยู่
ถอดเสาอากาศขัดอยู่บนหลังคา พี่สาวคนที่สอง
ทำอะไร
ไปขัดโอ่งอยู่ใต้ถุน พี่สาวคนโตเลยคุณแม่
ทำอะไรลูก
ไปปีนรั้วแอบดูผู้ชาย
ว้าย แน่
ทำไมแม่
ไม่รู้จะสั่งสอนพี่สาวเขาทำอะไรให้มันติดใครมาไม่รู้
ทีแรกหนูก็บอกนะบอกว่าพอแอบดูเสร็จถ้าได้เอามาเผื่อแม่ด้วยถูกไหมจ๊ะ
ถูก
แม่ก็หนูก็รู้ตั้งแต่ที่คลอดหนูออกมาถ้าปีหน้าไม่ได้แม่ก็เย็บเถอะหนูว่าน่ะ
เรามาด้วยกันหรือเปล่าลูก
หามาด้วยกันสิแม่
เรามาด้วยกันนะ
ใช่จ้ะ
หัวบันไดไม่รู้จักแห้งเลยค่ะแต่ว่าคนที่มันติดลูกสาวดิฉันเนี่ยดิฉันไม่สนใจหรอกค่ะพวกคนจนเหม็นกินโคลนสาบควาย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหมายมั่นไว้ว่าจะให้เป็นลูกสะใภ้ของท่านท่านลูกชายของท่านสอสอสิงห์หิงสี
อ๋อสิงแม่
ค่ะ ไม่ต้องลูกไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปผวนนามสกุลเขาลูก
แม่ คนดูเขาฟังรู้เรื่องไหมน่ะ
ไม่ต้องลูกไม่ต้องเดี๋ยวเป็นเสน่ห์จังไรบ้านเรานะลูกนะไม่ต้องผวนนะลูกนะ
อ๋อโอเค ถ้ามันเป็นเสน่ห์ในบ้านเราหนูว่าแม่ก็ไม่จะย่อยหรอกน่ะ
แม่ไปไปไป
ฮะ
ไปตามพี่สาวมา
ไปตามพี่เหรอทุกทีเลยไปน้องคนเล็กอะไรก็ใช้ท้องใช้น้อง
เอา เออไปเถอะ
ลมเสีย
ไปตามมาแล้ว
นี่พี่แสงเธอแสงทองแสงอะไรตั้งหนาเขาออกมาเลยแล้วเขาแม่ตามมึงแล้ว
แม่ ตอนเด็กๆฉันให้มันกินน้ำตาลหรือไงว่าดูขนาดเนี้ย
เอาถึงหน้าจะหวานแต่อะไรกินไม่หวานนะอ้าว
ฉากต่อไปพบกับนางเอกของท้องเรื่อง นางเอกนิสัยดีวาสิถีสุวรรณวานิชน้องวาครับ มาพร้อมกับ นางเอกน่ารักวิไลลักษณ์วรชินา เป็นน้อง แสงเทียนครับ เข้าแม่มาหน่อยลูก
พอๆกันแม่
พี่สาวค่ะน้องสาวน้องสาว
ไม่ใช่ค่ะนะพี่สาวหนู พี่สาวหนูนะ
บัลลังก์นี้คุณแม่นั่งได้เท่านั้นค่ะ
จริงๆหนูก็อยากนั่งกับแม่แหละแต่เมื่อกี้มันหนีบหนูไปทิ้งแม่ แร่หนีบ
โอ้แสงดาวสาวบ้านดอน ช่างอรชรโสภา ชอบไปเรียนเพียรศึกษา มีเมตตารักใคร เติบโตมาสิบห้าหนาว ตอนนี้เป็นสาวสิบหก นอนหนาวสั่นสถานสะทก ในหัวอกหวั่นไหว สี่ห้องข้างในยังแขวนคว้าง ขาดคนเคียงข้างคู่ใจ ดิฉันนะคะชื่อว่าแสงดาวค่ะเป็นลูกสาวคนที่สองของคุณแม่แสงทองนะคะ ก็ถึงเราจะเป็นผู้หญิงนะคะแต่ว่าเราก็สนใจใฝ่ศึกษาเล่าเรียนนะคะเดี๋ยวนี้การศึกษาทันสมัยแล้วมีอินเทอร์เน็ตมี e-learning เราอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะแล้วก็เรียนไปด้วย
งานอินเทอร์เน็ตใช่ไหมลูกโอ้ไฮโซนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยแสงดาวไม่อยากไปกรุงเทพอะไรหรอกเพราะว่าเนี่ยอยากอยู่กับแม่ปฏิบัติแม่ดีกว่า
กตัญญูค่ะลูกกตัญญูอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีกี่คนเนี่ยลูกสาวฉันมากี่คนแล้วหนึ่งสองสามอีกคนนึงไปไหนคะลูก
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่หนูบอกแหละแม่
ทำไม
ไว้ปีรู้แอบดูผู้ชาย หนูเรียกแล้วนะเรียกแล้ว
เรียกแล้วเหรอไปเรียกทีไปเรียกมันมาเดี๋ยวนี้เลยทำไมไปไหนไม่รู้จักบอกแม่
แม่ก็รู้ว่าลูกลุกยากก็ใช้คือนั่นแหละแม่กูเนี่ย แต่งเดือน แต่งเดือนเร็วๆเข้าแม่เรียกให้ไม่เผื่อแม่มึงโดนแน่ๆลงมาเร็วๆ
พบกับดาวร้ายหุ่นสุดสมานจุฑามาใจวิจิตรน้องปุ๋ยครับ
ลูกสาวฉันเป็นฝรั่ง
หัวแดงอยู่แม่
ลูกครึ่ง
มีเรียกด้วยคุณแม่
ไงล่ะเป็นไงกิริยาอ่อนหวานรำสวยงามนะลูกสาวฉันเนี่ย
ก็น่ารักดีอะเดี๋ยวก็รู้
แสงเดือนเป็นสาวเซ็กซี่ ความสวยฉันนี้โด่งดัง
นั่นไงออกถ่ายแม่แม่
เออรูปร่างแต่งตัว
พระอุตส่าห์ออกตัวให้ดี
ดูดัง สาวสวยสะพรั่งสดใส ฉันติดไฮโซโจเจ อย่างพระเอกลิเกฉันไม่สน ฉันเกลียดเกลียดพวกคนจน มันเหม็นโคลนสาบควายฉันชอบหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ต ขับเบนซ์ขับพอชพาเดทพาเดินเที่ยวห้างที่ต่างประเทศไปซื้อแหวนเพชรวงใหญ่ สินสอดก็เจ็ดแค่เจ็ดหลัก แสงเดือนก็รัก หมดใจ
สาวคุณแม่อีกคนเป็นยังไงคะ
เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยได้ไหม เรียบร้อยไหมคุณแม่
แม่ค่ะคุณแม่
เออค่ะค่ะคุณลูก
ลูกหนูหิวแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตายแล้วเย็นแล้วหิวแล้วเหรอลูก
หิวมากคุณ
คุณ
ตาย
แม่ได้ยินเสียงลูกหนูท้องไหมคะ
พ่อคุณแม่เจ้าขาสังเกตไหมนะคะลูกตอนแหลที่ใครมา
เออ
หนูไม่รู้นะ
มันติดใครมาเนาะ
หนูก็ไม่รู้แม่
ตาย
เออ
น้องว่าคุณแม่นะคะ
ว่ายังไงคะลูกหิวข้าวใช่ไหมคะ
ติดใครมาค่ะคุณแม่
อย่าอย่าไปสนใจมันเลยค่ะคุณลูกขาติดใครมาก็ช่างมันเถอะค่ะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่ได้ยินเสียงเราท้องลูกหนูร้องไหมคะ
โอ๊ยไหนคะโอ๊ยโอ๊ยขอบคุณแม่ฟังโอ๊ยตายแล้วแสงโสม
หิวมากเลยค่ะคุณแม่
ค่ะคุณแม่
ท้องท้องพี่สาวร้องได้ยินไหมเนี่ยหิวข้าวแล้ว
ไม่ใช่ท้องหนูได้ยินไงอ่ะ
อ่า
สนใจค่ะคุณแม่หูตึงค่ะ
สนใจพี่สาวหน่อยไปทำกับข้าวเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
และพี่แสงและพี่แสงเดือนชอบกินแบบเม็ดหรือแบบกระป๋องอ่ะ
นี่แสงโสมกลับขวดเหล้าไปเลยนะอ่ะฉันลืมไปตัวเล็กขนาดนี้คงกลับเข้าไม่ได้หรอก
คนไม่ใช่กุมารทองให้เข้าขวดจะบ้าไง
แน่แน่พอนี่คนลูกคนหรือลูกหมาเนี่ยกัดกันอยู่ได้
ก็ไม่รู้ลูกหมาเปล่า
ทำไมมันเล่นอะไรก็เข้าตัวเองวะเนี่ย หิวข้าวใช่ไหมคะคุณลูกหนูคะ
หิวมากเลยค่ะคุณแม่
หิวข้าวเดี๋ยวคุณแม่จะบอกให้เออน้องแสงดาวเนี่ยไปทำกับข้าวให้นะคะลูกแสงโสม
ไม่มีกับข้าวไม่ต้องไปตลาด
ทำไมเออไปตลาดไปซื้อมา
คุณแม่ค่ะใส่ไหนไม่ไปเลยค่ะใส่ไหนนั่งอยู่นี่เลย
อยากกินอะไรคะคุณลูกคะ
อยากกินเอ่มพิซซ่าสปาเกตตี้
พิซซ่าสปาเกตตี้
หรือไม่ก็ร้านคุณไข่หน้ามอเนี่ยค่ะคุณแม่
อ๋อ ทำไมมันไฮโซจังล่ะคะลูก
หนูว่ากินหนูว่ากินป้าหนูตรงนู้นดีกว่าป้าป้าหนูโนดออกคุณแม่
ไป มาหนูที่มีหนูเยอะๆเหรอ
เอาที่มีหนูดีดีวันดีคืนนี้เขาก็ผัดเผ็ดหนูให้กินไม่ไปกินเหรอ
เดี๋ยวแน่พี่สาวหิวแล้วไม่ต้องไม่ต้องมามัวพูดเลยเสียเวลาพูดอะไรไม่รู้เรื่องไไปตลาดเดี๋ยวนี้เราสองคนสามคนได้ไปตลาดเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวแม่จะรอที่บ้าน
แสงดาวรีบไปอะไปเร็วสิ
ไปเลยเดี๋ยวแม่รอที่บ้านนะไป
ลำบากเราอีกแล้ว
ไปไปไปตลาดไปซื้อกับข้าวนะ ไปรอในบ้านนะคุณลูกค่ะ
แสงเดือนแสงดาว ต้องไปใช่ไหมคุณแม่นี่ไม่ได้เลยตลอดใช้เราตลอดเลย เข้าไปเข้าไป
ระหว่างทางไปตลาดนั่นเอง
ว้าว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  เอาแม่สาว น้องสาวจะไปไหนจ๊ะ ฮะ
จะไปตลาดจ้ะพี่
ไม่ได้ถามมึงไปแล้วเอ้ย
เอาเอาเอามึงว่ากูไม่ดูกูเสียสูตรทั้งตลาด อ๋อกูไม่เล่นกันเลยข้างบนกูเล่นไปข้างล่างเลยเอา
ลงไป
หักกูชังเลยนะ
ลงไปนั่นแหละ
โอ้โห อารมณ์เสียเขาบอกห้ามขึ้นหน้าเวทีต้องขึ้นข้างเวทีก่อนนี่
เอาขึ้นดีๆเวทีก็พัง
ขึ้นไม่ได้มันกว้าง
เออ ไม่ทราบว่าแม่นางจะไปไหนหรือครับผม
เว้ย เขาเขาไปไหนกันอะเขาไปไหนกันอะ
เออเขาไปไหนก็ว่ามึงจะไป อยู่ฝั่งโน้นเลย
ไม่รู้กูไปไหน
เออ
มึงรังเกียจกูมากเลยนะ
พี่ว่าจะไปหาอยู่พอดีเลยแม่แสง ดาวของพี่
ไม่ใช่อย่าว่าแต่มาเลยจำชื่อเราไม่ได้พวกเราจำชื่อตัวเองไม่ได้หลายแสงเหลือเกิน
พี่ว่าจะไปหาอยู่พอดี
ระวังระวังมันพาตัวอะไรมาด้วย ระวังระวัง
นี่ตัวอะไรล่ะมึงเนี่ย
ไม่เคยเห็นแค่เนี่ย
อะไร
มะม่วง ไม่เห็นกูมะม่วงไหมเนี่ยนี่สีอะไร
เออ
สีอะไร
ม่วง
เออกูก็เป็นมะม่วงอ่ะ
ไม่กูถามว่าชื่อมึงอะชื่ออะไรไม่ได้ถามว่ามึงใส่ชุดสีอะไรดีนะกูไม่ถามว่ามึงตัดจากที่ไหน
ชื่อแสงโสม อะไรนะ
กูจะถามว่ามึงตัดจากที่ไหนมึงตอบได้ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ มึงทำไมถ้ากูตัดจากที่ไหนทำไม
ก็กูถามไงมึงตอบได้ไหมล่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวมึงตัดเลียนแบบกู <laughs> อยากใส่ชุดราตรีเหมือนกูเลยสิ เออ
คนอะไรวะเอาเห็ดเอาเห็ดหูเอาเห็ดหูหนูมาติดชุด
ไม่บอกหรอก
แค่ชุดลาตรีมึงมึงดูพระเจ้าตะเบงชเวตี้กู
โอ้
เออ
เป็นไง
นี่ถ้าไม่มีพวงมาลัยกับหน้ามันกูมองกูนึกว่าสาวพระภูมิมึงเห็นไม่ได้มีแท่งขึ้นมาเลยฮะ กูนึกว่าสาวแต่พระภูมิ
มึงก็ไม่รู้อะไรชุดเนี้ยกูรอมาสี่ชั่วโมงกว่าจะได้ไอ้ห่า
กูเชื่อ
ไม่ใช่ชุดธรรมดานะเว้ย
เดี๋ยวนะ
ตอนแรกกูเกือบไม่ได้เล่นแล้วเออ
กว่าจะได้มาเนี่ย
อันนี้ยอมเพราะนั่งคออยู่กับมันนั่นแหละ
อันนี้เขาเรียกว่าชุด
สปาเกตตี้ อะไรนะชาเบง
ชเบง
ชาเบงชเวตี้
ชเวเต้เออ
เออ
มึงหิวหรือไงน้ำมืดเลย
ทิว
อ่ะ น้องสาวจ๊ะ
เว้
บอกกันตรงๆเลยวันนี้พี่ว่าจะไปบอกรัก แม่น้องแสงเดือนแสงดาวอยู่พอดี
เว้
เจอกันตรงนี้พอดี
จะบอกแล้วใครบ้างเลี้ยงสี่คนนะ
แต่กูไม่เอามึงไงกูเอาหมดแหละแต่กูไม่เอามึงอ่ะ
แม่ไม่เอากูถามกูสักคำไม่เท่าความมึงหรือเปล่า
อ่า อ่า
เอ อเนี่ยหนุ่มๆ ทับแก้วเดี๋ยวเขานั่งกันเยอะแยะโห ไอ้นวด
ไอ้นวด
มึงกับหนวดมึงมาอยู่นี่
โว้ย
มายุ่งอะไรกับมันเรา
ไม่ถามกูสักคำ
พี่บอกตรงๆเลย
เว้ย
ว่าพี่รักน้องมาก
อืม
น้องรักพี่ไหม
ไม่รักไม่รัก
น้องไม่คิดสักหน่อยเหรอ
ไม่คิดเลยอ่ะ
ทำไมพี่เจอแต่แบบนี้
หน้าตาจากเกาหลี
ฮะ
เออมึงควรพิจารณาตัวเองด้วยนะ
พ่อพี่ก็มีบารมีเป็นหนึ่งท่านสส
เกาหลีเหนือ สิงหิงสี
เออ
เว้ย
รู้จักเปล่า
มึงอยู่ในนั้นเหรอ พ่อมึงเก็บมึงไว้ในนั้นเหรอ
เป็นชื่อพ่อกูอีนี่นี่
กูถึงว่า เดินป่ามึงทีไรกูได้กลิ่นตุ่ๆว่ะ มึงนอนอีลืมไหนวะน่ะ
ฮะ
มึงนอนลืมไหนอะ
กูก็ไม่รู้ต้องถามพ่อกู
โอเค
เจ็บไหมเมื่อกี้เตะถังแก๊ส
ฮะ
เจ็บไหม
ครับตอน
ระวังแก๊สระเบิด
ทางแค่อะไรจะได้รักขนาดนี้อ่ะแม่
เบ้
นี่มึงมาเด็กนั้นมาเหรอ
มึงสองคนมาเล่นกับกูที่เหลือลงไป
กูว่าเดี๋ยว
เมื่อกี้ไปไหนจะไปไหนจะไปตลาดเหรอ
ที่เหลือมึงลงกลับไปก่อนเดี๋ยวกูเล่นเสร็จกูเรียกขึ้นมา
นี่จะไปไหนเนี่ยไปตลาดเหรอ
ไปตลาด
โอ้
เจอน้องเขาพอดี รักกับพี่เหอะ
มันตรงไปไหม
ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
เว้
ฉันฉันไม่ได้ชอบพี่หรอก
แหวเนี่ย ทำไม
ก็ไม่ชอบอ่ะ
พี่ไม่ดีตรงไหน
ทุกตรง
มึงมากับใครมึงมากับกู
โอ้มามามึงกับมึงกับมึง
เออมึงต้องช่วยกูสิ
โอ้
ทำไมล่ะ
ทำไมเขาไม่ดีตรงไหนเนี่ย
ไม่มีเหตุผลอะความรักมันไม่มีเหตุผล
เฮ้
หืม หืม
โหเธอไม่ยอมรับรักพี่เห็นดีแล้วพี่ต้องปั๊ม กูไม่ได้ปั๊มมึงมึงหลบไป
นี่ถ้ามึงจะปั้มอีนี่นะกูให้ใช้เปลี่ยนคำเป็นมวยปั้ม
เออ ถ้าไม่รักแล้วพี่จะปั๊ม โอ้งงโอ้งอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังตกเฮ้ย
เฮ้ยน้องได้กับพี่เราถือว่าดีเสด็จแล้วพี่จะซื้อแหวนเพชร
เฮ้ย เฮ้ย
แหวนเพชรให้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มึง
ให้ เป็นไงเจอกูไป
มึงตอบสองเก็บกูทำไมเนี่ย
เห็นระยะโคสอัพแล้วโคตรกลัวเลยว่ะ
น้องได้กับพี่เราถือว่าดีเสด็จแล้วพี่จะซื้อแหวนเพชร
เฮ้ย เฮ้ย
แหวนเพชรให้แหวนเพชรให้
ผมไม่เอาแหวนมึงหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
อีตอนกลางวันจะให้ใส่แหวนเพชรแล้วตกกลางคืนแล้วพี่จะ
เฮ้ย จะอะไร
เช็ด
อ๋อจะเช็ดอ๋อจะเช็ดแหวนเพชรโอ้
เออ เช็ดแหวนเพชรให้แหวนเพชรให้จะซื้อเปยวนละที่สายย้อนย้อนน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นคนไกว
เฮ้ย
น้องจะนอนแหกหูหรือก็ตามทีหรือจะนอนแหก
เฮ้ย แหกเฮ้ย
อะไรของมึงฮะ
ผู้ใหญ่เด็กอยู่เยอะ
จะแหกอะไรหรอ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เฮ้ยมันลงสระเอีย
เออ มันไม่ทะลึ่งหรอกนะ
เอาใหม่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 ดีเอาใหม่ดี
ต้องวัดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
มันทิ้งเลยอ่ะไม่จริงอะเนี่ย มาดีพวกเราเลยเว้ย
โอ้โห ทีรับตังค์มาญาติงามเลยมาแลกงาม
เออเห็นไหมที่เมื่อกี้ก็โชว์ห้า
เดี๋ยวแม่ทำถูกต้องที่สุดแล้ว ส่วนท่านที่เหลือนะครับผู้ใหญ่ทำทำให้เราดูแล้วเราก็กรุณาทำตามกันด้วยนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับ
นะครับทำตามผู้ใหญ่มาเหมือนกันนะครับแม่ให้เงินแล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ทีเราเอาใหญ่ขึ้นมาแล้ว
อ่ะเราต่อแหวนเพชร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะหลุดอีกแล้วเฮ้ย ยังไม่ทันปั้มแม่จะหลุดแล้ว ตื่นไปยวนละที่สายย้อนยอดน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นคนไกวน้องจะนอนแหกหูหรือก็ตามที
เฮ้ย
หรือจะนอนแหกตาก็ตามใจ
อ๋อ
พิสัทละเกือบไปแล้ว
เอ
เอชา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 น้อยแม่
เดี๋ยวนะมึงนะ
จะพลิกดูโฉมแล้วประโลมลาประพักมองในว่าน่ารักเอ้ยว่าน่าใครเฮ้ยว่าน่าใครตาโพกของน้องแม่ข้างละว่าไว้หวานหัวหวานงา
โอ้ โอ้โห
ก็ละไล
หวานข้าวโพด
โอ้ย
หวานได้หมดเลยจะหวานอะไรล่ะ
อันนี้มึง มึงหวานทีมึงกินได้ทั้งอำเภอเลยนะมึงอ่ะ
มึงไม่ทีไปมี stand-in บ้างเหรอ มึงเล่นจริงตลอดเลยอ่ะ
กูเล่นจริงถีบจริง
โอ้โห
กูไม่มี stand-in ตะโพกของน้องข้างก็ละว่าไว้หวานหัวหวานงาและข้างก็ละไลสะอีตะโพกข้างซ้ายแล้วพี่จะหวานแตงกวาและอีตะโพกข้างขวาแล้วพี่จะหวานแตงไทยอีที่ตรงกลางแล้วแหมที่ว่างเหลือเตี้ย
เฮ้ย โอ้โห โอ้
จะเอาไปทำสังเวียนชนไก่มึงเอาไป
โห
ไม่รักสักที
เอชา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 
กูจะปั้มจริงๆแล้วนะเว้ย
น้อยแม่